สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ malee นะครับน้ำแอปเปิลอาโอโมริผสมน้ำองุ่นขาวนะครับสาเหตุที่ซื้อมานะครับเพราะว่าคำว่าแอปเปิลอาโอโมรินะครับอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับเพราะว่าน้ำแอปเปิลธรรมดาก็เคยซื้อมาแล้วแต่เขาบอกนะครับว่าไม่ค่อยชอบนะครับเรื่องของบรรจุภัณฑ์คืออย่างแรกนะครับคือคุณเขียนว่าน้ำแอปเปิลอาโอโมริใหญ่มากอะแต่ว่าน้ำองุ่นขาวมันดูเล็กๆนะครับก็คือว่าถ้าเกิดมองไกลๆอะรู้สึกว่าเฮ้ยไอเนี่ยมันเป็นน้ำแอปเปิลอาโอโมริ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความจริงไม่ใช่นะครับมันผสมน้ำองุ่นขาวไปด้วยนะครับเนี่ยแล้วมีรูปมันมีแต่แอปเปิลนะเนี่ยรูปองุ่นก็มีอยู่นิดนึงนะครับไม่ชัดเจนนะครับโอเคครับคราวนี้มาอ่านส่วนประกอบก่อนกินนะครับในนี้ก็เขียนว่าเป็นน้ำแอปเปิลจากน้ำแอปเปิลเข้มข้นนะครับ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำองุ่นขาวจากองุ่นขาวเข้มข้น สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และน้ำแอปเปิลอาโอโมริเข้มข้น สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็วิตามินซีนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ ตรงนี้เขียนใหญ่มากนะครับน้ำแอปเปิลอาโอโมริแต่จริงๆคือได้น้ำแอปเปิลอาโอโมริอยู่ สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเป็นน้ำแอปเปิลเข้มข้นน่าจะเป็นน้ำแอปเปิลธรรมดาเนาะ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ คือถ้าเกิดมันเป็นน้ำแอปเปิลอาโอโมริก็แบบเฮ้ยทำให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปก็ได้นะครับนะคือเข้าใจนะว่าแอปเปิลอาโอโมริมันแพงแต่ว่าถ้าเกิดคุณทำอ่ะเฮ้ย แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยเพียงก็กล้าซื้อนะหลายคนในประเทศไทยกล้าซื้อนะครับเขาบอกเลยอย่างแรกสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับเขาบอกว่าแอปเปิลอาโอโมริมันแพงอันนี้ที่พูดก่อนแต่ว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องกลัวนะครับคนไทยพร้อมจ่ายนะครับดังนั้นเนี่ยเฮ้ยในเรื่องนี้ คืออยากจะให้ malee เขาทำอ่ะเฮ้ยคุณทำเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยคุณไม่ต้องกลัวคนไทยไม่ซื้อนะครับคนไทยที่มีกำลังซื้อเยอะมีเยอะครับโอเคครับและอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้รูปเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีกอย่างหนึ่งขอบ่นอีกหน่อยไปเขียนจริงเนี่ย คือมันไม่ได้แบบเกษตรกรยิ้มแบบนี้นะครับมันเหมือนแบบยิ้มหัวเราะแบบเยาะเย้ยเราไงก็ไม่รู้อะ <laughs> คืออันนี้ก็อยากให้ขอปรับปรุงนะครับคือแบบคือ คุณน่าจะทำอะไรแบบรูปรอยยิ้มแบบเออแบบมันรู้สึกดีหน่อยครับอันนี้มันแบบมันยิ้มเหมือนหัวเราะเราครับมันไม่ได้ยิ้มแบบเกษตรกรแบบดีใจในเรื่องของผลผลิตนะครับโอเคครับหลังจากบ่นมานานมาชิมกันเถอะ บางคนบอกพี่อันได้บ่นนานยังเลยพี่อันโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติเป็นไงเฮ้ยแต่กลิ่นแอปเปิลออกมาหอมหอมหอม เฮ้ยหอมนะหอมยอมรับว่าหอมแต่เขาบอกนะครับว่าในเรื่องของสี ไม่ต่างจาก เฮ้ยต่างนะนิดนึงนิดนึงสีคล้ายๆกันแต่มีความเข้มกว่านิดนึงพอดูดีๆนะครับนี่เข้มกว่ากันนิดนึงโอเคสีมีความเข้มกว่ากันนิดนึงแต่เรื่องความหอมอ่ะ หอมกว่าแอปเปิลทั่วไปนิดนึง นะครับ รสชาติมันจะ อร่อยกว่ากันนิดนึงหรือเปล่าเดี๋ยวลองมาชิมดู ตรงๆนะ ผิดหวัง เฮ้ย ถามว่ามันเป็นน้ำแอปเปิลที่ดีหรือเปล่ามันดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะอันนี้อร่อยแต่ เราคาดหวังว่ามันจะมีแบบอะไรรสชาติที่มันแปลกออกไปนะครับคือ พูดตรงนะ มันเหมือนกับน้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่นขาว คือสิ่งที่มันต่างก็คือว่านะครับ อย่างแรกก็คือในเรื่องของสี ถ้าเกิดใครดูสีของแอปเปิลนะ ตัวเนี้ยจะเข้มกว่า ที่เป็นแอปเปิลธรรมดานิดนึง ในเรื่องของกลิ่นก็หอมกว่ากันนิดนึง แต่ในเรื่องของรสเนี่ยเนี่ยให้ดูสีดีนะครับ แต่ในเรื่องของรสชาติเนี่ยดิ มันเป็นน้ำแอปเปิลที่ดีไหม เป็นน้ำแอปเปิลที่ดี แล้วก็ มีกลิ่นของ องุ่นขาวออกมาโอเค เป็นการผสมผสานที่ลงตัว แต่ไม่รู้สึกถึงความว่าเป็นอาโอโมริครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเนี่ย เขียนว่าเป็นน้ำแอปเปิลผสมน้ำองุ่นขาวเพื่อนก็เชื่อ เพราะว่าอยากจะได้รสชาติที่มันเด่นชัดกว่านี้ครับ คือมันไม่รู้อะว่ามันเป็นเนี่ยเพราะเพื่อนกินเพราะกันว่าคาดหวังของอาโอโมรินะ แต่เพื่อนกินไปเนี่ยเจอน้ำแอปเปิลกับน้ำองุ่นขาวแอปเปิลที่ออกมาเนี่ยไม่ชัดเจนว่าเป็นอาโอโมริ แต่ว่ามันก็ใส่มาให้ สามจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ มันก็คงแบบอาจจะไม่ออกมาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นน่ะในเรื่องของกลิ่นโอเคหอมกว่าทั่วไป สีก็ สีดีกว่าทั่วไป แต่ว่าเรื่องรสชาติไม่ชัดเจนนะ เพราะกินไปมันรู้สึกเหมือนน้ำองุ่นผสม น้ำองุ่นขาวผสมน้ำแอปเปิลเท่านั้นเอง ยังไม่ออกความเป็นอาโอโมริ โอเคครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับกับตัวนี้ครับ โอเคครับถ้าจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ